สวัสดีค่ะ โอ้ย โอ้ยวันนี้มาทักทายคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ <laughs> รู้หรือเปล่าเอ้ยทำไมประกายแก้วเสียงหวานขนาดนี้นะคะ นี่น้องควานถืออะไรมา <laughs> สาวเสียงหวานเสียงรอเลยนะคะ เอาแล้วไปให้พี่ใบเฟิร์นด้วย นี่นะคะ น้องควานก็จะมานะคะทักทายนะคะ มาอัปเดตหลักผูกของสองสาวนะคะ วันนี้แฉะมากเลยนะคะ เนื่องจากเมื่อเช้านะคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ มืดมาเลยนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ดูค่ะ ผู้ใดเอ่ย ผู้ใดเนาะนี่เนาะจื้อบ่ได้เลยนี่ โอ้ยเขาก็อยากทานเหมือนกันนะคะนี่ วันนี้ มีของมาล่อนะคะ ประกายแก้วเลยเสียงหวานใส่เลยนะคะ ตั้งแต่เปิดคลิปเลยนะคะ หลักผูกของพี่ใบเฟิร์นนะคะ กับน้องประกายแก้วตรงนี้ อันนี้พี่พี่ควานเปิดทางน้ำออกนะคะ ไปทางนู้น แต่ก็มาอีกเรื่อยๆนะคะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วจ้า หมดแล้วค่ะ มาให้ชิมค่ะ โอ้ย เอาใหญ่เลยนะคะ พี่ใบเฟิร์น ใหญ่เลยนู่น เต็มที่เลยนะคะ เอ้ยสปาผิว ฝนตกหนักนะคะ เมื่อเช้านี้ตกหนักมากเลยนะคะ ฟ้าก็ร้อง โอ้ยน้องขวัญก็มานั่งดู สองสาวก็ยืนตากฝนนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ สงสารสองสาวจับใจเลยนะคะ ดูพี่ใบเฟิร์นผสมโคลน ไว้พอกตัวนะคะ เอาใหญ่เลยนะคะ พี่ใบเฟิร์น วันนี้ยังไม่มีแดดนะคะ วันนี้ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะเช้านี้ อืม สปาผิวนะ ขุดหลุม ขุดหลุมเมื่อเมื่อเช้าเมื่อคืนด้วยนะคะ ทางนี้พี่ควานนะคะกำลัง ทำความสะอาดหลักผูกนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะพี่ควาน เละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ <laughs> บวก บวกกับพี่ใบเฟิร์นผสมโคลนเละตุ้มเป๊ะเลย ทางนู้นประกายแก้ว อืมเนาะ แก้ว มานี่ก่อน มานี่ก่อนเร็ว เห็นไหมคะไม่มีอาหารรออีกแล้วหมดแล้วอาหารรอ อืม กำลังทำความสะอาดนะคะ นี่เป็นสวนหม่อนนะคะ สวนหม่อน ข้างบ้านนะคะ ช่วงนี้ฝนตก อู้บักฮุง บักฮุงต้นนั้น มะละกอ ป๊าด คือดกแท้ต้นนู้น <laughs> ประกายแก้วดีใจไหม ได้กินผลไม้ดีใจไหม หืม เอาอีกไหม เดี๋ยววันนี้น้องขวัญก็จะทำผลไม้ออนไลน์ให้สองสาวด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ แวะอุดหนุนเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อืม ประกายแก้วคิ้วแตกด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ คิ้วแตก ถูเล่นเล่นดินใหญ่เลยนะคะ จนคิ้วแตกไม่รู้ตัวนะคะ อืม เล่นเกินนะคะ เล่นถูดินถูตามพื้นเนี่ยแหละค่ะ บางทีก็จะมี มีตอมีอะไรนะคะ เขาก็เล่น เพราะว่าฝนตกเขาก็จะเล่น กิ้งไปกิ้งมาเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่น้องควานว่าจะมาถ่ายให้ดูก็กลัวนะคะ กลัวฟ้าร้องด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายน้องควานก็มานั่งเป็นเป็นเพื่อนเขานะคะ บางทีเขาก็กรี๊ดกราดอย่างเงี้ยค่ะ น้องควานก็จะมาเรียกเขาตลอดนะคะ ให้เขารู้ว่าเราอยู่ใกล้ๆเขานะ เรายังไม่ได้ไปไหน ทางนู้นก็โปรยดินใส่บ้านนะคะ ประกายแก้วกับพี่ใบเฟิร์น น้องควานคิดว่าน่าจะเป็นพี่ใบเฟิร์นนะคะ ที่โปรยนะคะ ประกายแก้วไม่ค่อยนิสัยโปรยนะคะ พี่ใบเฟิร์นนะคะ ส่วนมาก โอ้ยน้ำตาไหลเลยไม่ค่อยได้นอนนะคะ น้ำตาไหล สงสัยเล่นดิน ดินเข้าตาหรือเปล่า แก้ว ดินเข้าตาหรือเปล่า เล่นดินใหญ่เลยนะคะ โอ้ยบวกกับพี่ใบเฟิร์นนะคะ ประกายแก้วเขาเขาไม่ค่อยผสมเยอะเหมือนพี่ใบเฟิร์นนะคะ ดูพี่ใบเฟิร์น ผสมไว้เยอะเลยนะคะ พี่ควาน <laughs> คิดหนักเลยพี่ควาน แก้วจ๋า แก้วจ๋า อืม ตัวส้มเลยนะคะ สาวอวบสาวอ้วน อวบระยะสุดท้ายนะคะ นี่ ดินตรงนี้ก็ยุบเร็วนะคะแค่ เดิน พี่ใบเฟิร์นเดินนิดเดียวก็ยุบลงแล้วนะคะก็เป็นหลุมเป็นบ่อน้ำนะคะ พี่ควานกำลังเปิดทางน้ำนะคะ วันนี้ทำไมไม่ขึ้นไปอยู่ตรงสูงล่ะมาอยู่ตรงแฉะทำไม ขึ้นไปอยู่ตรงสูงตรงโน้นนู่น หรือว่าชอบแฉะแบบนี้ ชอบเล่นโคลนเหรอพี่ใบเฟิร์น พี่เฟิร์นชอบเล่นโคลนเหรอคะ เปิดทางน้ำนะคะนู่นไหลไปทางนู้น ปิดน้ำปุ๋ยเลยนะคะ ไปใส่หญ้าทางนู้นพอดีเลยนะคะ เขียวชอุ่ม พอกตัว ว้าย โปรยดินใส่น้องควานด้วยนะคะนี่น้องควานก็ใส่เสื้อสีขาวด้วยวันนี้ โปรยดินใส่น้องควาน ค่ะคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องเล็กๆของสาวประกายแก้วกับใบเฟิร์นด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะคะให้สองสาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องควานจะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะพี่ควานสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแก้วบ๊ายบายก่อนโอ้ยหลับเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ